ได้ข้าวขาหมูเพิ่นก็ได้ จานสี่สิบบาทพี่น้องเอ้ยข้าวขาหมู เป็นไทยได้มื้อนี้มากินกับข้าวไทยครับมันเป็นไทยล่ะ นี่เด้ ร้านเพิ่น หลายคู่หลายคนก็อาจจะคุ้นหูคุ้นตานะพี่น้องพี่น้องอยู่แถวนี้นะเพิ่นอาจจะคุ้นหูคุ้นตา แต่เฮานี่อื้อหือ บ่คุ้นเลยพี่น้องเอ้ยบ่รู้จักไผจักคน ลงมือแล้วพี่น้องเอ้ยหิวแล้วบ่ไหว ขาด อย่างหนึ่งพี่น้องเอ้ย ขาดพริกน้ำตาลเฮ้ย ขาดพริกกระเทียมพี่น้อง อ้าย อ้ายๆก็บ่ได้ยิน อ้ายๆบ่ได้ยินอ้ายๆไปลุบๆ เห็นบ่พี่น้องหิวแฮงเด้อ ขออนุญาตกินข้าวพี่น้องเอ้ย ยังบ่ฮอดจุดหมายปลายทาง ถ้าผู้ใดผ่านไปผ่านมานี่เห็นเฮาก็ ทักทายได้เด้อพี่น้องเอ้ย ทักทายได้เด้อ จักแซ่บบ่แซ่บพี่น้องมันหิวข้าว นั่งรถจักชั่วโมงนี่เนาะ นั่งมาจากไอ้มุกดาหาร ขึ้นรถเที่ยงมาฮอดนี่สอง สองโมงครึ่งสองชั่วโมงครึ่ง นั่งเอานอนมานำรถหลับไปเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ย นั่งรถตู้มา พอรถตู้มาก็บ่แพงดอก ร้อยกว่าบาท ร้อยสิบเอ็ดบาท มาคนเดียวมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ลูกสาวบ่ได้มานำดอกเมียบ่ได้มานำ อาสิไปหาเอื้อยอยู่สุรินทร์พุ่น มืด แซ่บอยู่พี่น้องเอ้ย กับข้าวไทยนะ ก็กินได้นะมีข้าวมันไก่กับข้าวขาหมูนี่แหละ ที่เรากินไปไสก็สิสั่งกินตลอดนะถ้ามาฟัง ก็บอกไว้ก่อนพี่น้องเอ้ยบ่อิ่ม บ่อิ่มต้องมีเพิ่มอีกจานหนึ่งโลดนี่นะ แต่บ่เพิ่มนะข้าวขาหมูนี่เพิ่มข้าวมันไก่บาดนี้นะ รอพี่น้องเอ้ย รอข้าวมันไก่ เบิดข้าวขาหมูจานหนึ่งแล้วต่อข้าวมันไก่ป๊าดโธ่พี่น้องโพดโพได้นี่ กินผู้เดียวนี่ กินแบบนี้จนตายแท้ๆได้เฮานี่ <laughs> กินผู้เดียว คาบละร้อยนี่จนแท้ๆ เพราะว่าจนโลดพี่น้องเนี่ย มันหิวแฮง บ่ว่าสิขึ้นรถจักโมงบัดนี้ ยังบ่ได้ไปซื้อตั๋วอยู่จักว่า รถก็สิมีตลอดก็ไคอยู่พี่น้องเอ้ย นอกทุกชั่วโมงก็ไคอยู่ แต่ว่ารถอยู่มุกดาหารน่ะ มันแล่นสองเวลาเท่านั้น เช้ากับแลง รออีก รออีกไอ้รอบที่สองน่ะห้าโมงแลงว่าซั่น ตายห่าเด้อเราว่าออกห้าโมงแลง บ่รอมาต่อรถเอาสองต่อพี่น้องเอ้ย ขึ้นจากมุกดาหารมาลงอุบลอุบลออกสุรินทร์ต่อ มาแล้วพี่น้องเอ้ย สี่สิบบาท ละลายได้เทราดเลยเด้อพี่น้องเอ้ย เว้ย มันสิแซ่บอยู่บ่เนี่ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งน้ำจิ้ม อืม เค็มพี่น้องเอ้ยน้ำจิ้ม <laughs> บ่แม่นวิพากษ์วิจารณ์ร้านเขาเจ้าเด้อพี่น้องมันน้ำจิ้มเค็ม พูดถึงว่าข้าวมันไก่เนาะ เราก็กินมาหลายร้านคือกันพี่น้องเอ้ย ร้านแซ่บก็แซ่บร้านบ่แซ่บก็บ่แซ่บเด้ มันขึ้นอยู่กับสูตรอะเนาะสูตรไผสูตรมันคือว่า เบิ่งสีน้ำจิ้มพี่น้อง สิเบิดบ่น้อบาดนี้ สีฟืดๆได้เด้อพี่น้องเอ้ย มันอิ่มนำแหน่บ่หรือว่าจั่งใดเนาะ อือฮึ เบิ่งราคาก่อนพี่น้อง อื้อฮือ ขออภัยเด้อเอื้อมเอื้อเอื้อเอื้อ ร้านน้องไอซ์พี่น้องเอ้ย ชื่อร้านนะร้านน้องไอซ์ ใครเคยมากินอยู่บ่ร้าน ตายบาดนี้ ซดไปซดมาน้ำ น้ำซุปก็เค็มนะ อืม สรุปแล้ว ตาใหญ่กว่าท้องพี่น้องเอ้ยสั่งข้าวมันไก่มา กินทีแรกไว้ข้าวเนาะขาหมูไว้เบิด บ่อิ่ม สั่งข้าวมันไก่มา กินบ่เบิดบาดนี้ตาใหญ่กว่าท้องอีกเพราะมันหิวเนาะพี่น้อง อืม สิได้อำลาพาจากเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้ เราสิได้เดินทางต่อแล้วเนาะ ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเอ้ย ขอบอกขอบใจเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาชมเรา ขอบคุญขอบคุณหลายๆที่ติดตามมาตลอดมาเลยเนาะทั้งผู้เก่าผู้ใหม่เด้อทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเอ้ยเจอกันบัดนี้อยู่สุรินทร์เราเด้อพี่น้องเอ้ย ไปแล้วสบายดี